สวัสดีค่ะวันนี้พบกับโบที่ขุมทรัพย์รถบ้านคุณภาพดีนะคะ แล้วก็ที่อยู่ด้านหลังโบนี่นะคะ บอกเลยว่าหล่อเร้าใจสุดๆ ต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Corolla Altis รุ่น 1.8e Sport ค่ะ คันนี้นะคะมากับเครื่องยนต์ 1,800 cc ค่ะ ให้กำลังแรงม้าที่ 141 แรงม้าเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวคันนี้นะคะ รุ่นสปอร์ตเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมรอบนอกกันก่อนนะคะ จากที่เห็นภายนอกนะคะ ก็บอกเลยว่าสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเห็นเป็นไฟตัดหมอกค่ะ แล้วก็มาดูกันที่ล้อแม็กนะคะ นี่มาจากโรงงานเลยนะคะ ขนาดขอบ 17 นิ้ว รวมถึงการตกแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็สปอยเลอร์หลังค่ะ ที่สำคัญนะคะ รถคันนี้เนี่ยบอกเลยว่า Corolla Altis นะคะขับสนุกนั่งสบายให้ความสปอร์ตสุดๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมภายในกันว่าเจ้าของเดิมคันนี้นะคะเขาได้มีการเปลี่ยนนะคะ วิทยุมานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ โอ้โห บอกเลยนะคะ เข้ามานั่งเนี่ยก็ให้ความรู้สึกว่าสปอร์ตมากๆเลยค่ะ ภายในข้างในนะคะ เป็นสีดำแบบว่าดูเท่สุดๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะที่สำคัญนะคะนอกเหนือจากที่มาตรฐานที่มาจากโรงงานแล้วอย่างเกียร์ออโต้นะคะเป็น CVT 7 speed เดี๋ยวมาดูหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ เปลี่ยนมาเป็นจอ Android นะคะ หน้าจอ 10 นิ้ว แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าเหมือนมีคอมพิวเตอร์นะคะ หรือโทรศัพท์มือถือนะคะ เชื่อมจอใหญ่ ๆ อยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะ แล้วก็รถคันนี้เองนะคะ 1.8e นะคะ Altis เนี่ยระบบความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ อย่าง Airbag คู่หน้านะคะ แล้วก็เป็นพวกระบบของความปลอดภัยทางการขับขี่ก็ระบบเบรก ABS ให้ความขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมาก ๆ ค่ะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis 1.8e ปี 2014 นี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เห็นเราจาก YouTube ค่ะนะคะ ไม่พลาดเลยนะคะ ที่ขุมทรัพย์รถบ้านคุณภาพดีจะให้แคมเปญพิเศษค่ะสำหรับใครที่มาจาก YouTube นะคะคันนี้นะคะ เราฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ฟรีนะคะ แถมเลยนะคะ รับประกันคุณภาพรถให้ 1 ปีค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ออกรถได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วรถคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านที่เราซื้อมาจากลูกค้าโดยตรงนะคะ บอกเลยสภาพดีสุดๆค่ะ เราคัดสภาพมาเกรด A อยู่แล้วนะคะ ประวัติดีนะคะรถมือเดียวค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ขุมทรัพย์รับประกันคุณภาพ รับประกันโครงสร้างค่ะ ถ้าเกิดเจอว่ารถคันนี้นะคะ มีการชนหนักขึ้นมาขุมทรัพย์รถบ้านคุณภาพดียินดีซื้อคืนในราคาเต็มจำนวนค่ะ ที่สำคัญนะคะรถเข้าใหม่ขุมทรัพย์นะคะ ตอนนี้รถเข้าใหม่เยอะมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็เข้ามาติดตามเราได้นะคะที่ www.ขุมทรัพย์ uscar.com ค่ะ หรืออีกช่องทางหนึ่งค่ะ เข้ามาที่นี่เลยค่ะ ที่ YouTube กด Subscribe ไว้นะคะ กดติดตามเราไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการรับชมรีวิวรถแบบสดใหม่เน้นๆ ทุกคันเลยค่ะ